อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
วันนี้เรามาเจาะลึกกันต่อนะครับกับเรื่อง FAHM AS-SALAH การทำความเข้าใจเรื่องการละหมาด โดยจะเน้นไปที่ศอลาตุลญูมอะฮ์หรือว่าการละหมาดในวันศุกร์เป็นพิเศษครับ
ค่ะ
อ๋อก่อนจะไปต่อผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ คืออาจจะต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าหรือย้อนหลังด้วย หากการออกเสียงคำภาษาอาหรับบางคำของผมอาจจะยังไม่ถูกต้องเป๊ะนะครับ ด้วยความที่ผมเองไม่ใช่ชาวมุสลิม แต่ก็จะพยายามศึกษาและนำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เราได้มา ด้วยความเคารพอย่างที่สุดครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ เรามาทำความเข้าใจไปด้วยกันนะคะ
ครับผม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากข้อความคัดย่อศอลาตุลญูมอะฮ์ความสำคัญและมารยาทแห่งวันศุกร์ตอนที่ 11 นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาดูกันว่าแก่นสำคัญหรือความหมายเบื้องหลังการปฏิบัติในวันศุกร์เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มคำถามแรกเลยนะครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ศอลาตุลญูมอะฮ์การละหมาดวันศุกร์เนี่ยมันพิเศษกว่าวันอื่นๆล่ะครับ จากข้อมูลที่ได้มา
ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันเนี่ยนะคะ เขาเน้นมากๆเลยว่ามันสำคัญทั้งในมิติทางจิตวิญญาณ คือเหมือนเป็นการเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เป็นกรณีพิเศษในรอบสัปดาห์เลยนะคะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็อีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของสังคมเรื่องของชุมชนค่ะ การรวมตัวกันประจำสัปดาห์ของพี่น้องมุสลิมเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเด่นมากๆใช่ค่ะ
การรวมตัวกันนี้เอง
แล้วมันไม่ใช่แค่มาเจอกันเฉยๆนะคะ แต่เป็นโอกาสที่แบบเสริมสร้างความผูกพันในชุมชน แสดงความเป็นเอกภาพ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือการรับฟังคุตบะห์
คุตบะคำเทศนาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งข้อมูลเปรียบเลยนะคะว่าเหมือนเป็นเข็มทิศประจำสัปดาห์เลย ทั้งทางจิตวิญญาณแล้วก็เรื่องสังคมด้วย
โห เข็มทิศประจำสัปดาห์ น่าสนใจมากครับ แล้วในรายละเอียดล่ะครับ ข้อมูลพูดถึงเรื่องดูอาหรือคำขอพร เห็นว่ามีช่วงเวลาเฉพาะด้วย ทั้งก่อนและหลังคุตบะห์หรือแม้แต่ระหว่างคุตบะห์สองครั้ง
ใช่ค่ะ มีรายละเอียดตรงนี้อยู่ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องซูเราะห์ที่แนะนำให้อ่านด้วย สิ่งเหล่านี้มันมาช่วยเสริมความเข้าใจ หรือ FAHM AS-SALAH ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือการมีดูอาเฉพาะช่วงเนี่ย อย่างเช่นช่วงระหว่างสองคุตบะห์ที่ถือกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ดุอามุสตาญาบหรือถูกตอบรับได้ง่ายเนี่ยนะคะ มันก็เป็นการกระตุ้นให้เรามีสมาธิ แล้วก็วิงวอนต่ออัลลอฮ์มากขึ้นในช่วงเวลานั้น
อ๋อครับ
ส่วนเรื่องซูเราะห์ที่แนะนำ อย่างเช่นบางทีก็แนะนำให้อ่านซูเราะห์อัล-ญุมุอะฮฺที่พูดถึงวันศุกร์โดยตรงเลย หรือซูเราะห์อัลกะฮัฟที่เนื้อหาลึกซึ้ง ส่งเสริมการใคร่ครวญ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไปนะคะ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยยกระดับสมาธิ ความเข้าใจแล้วก็ความรู้สึกใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์มากขึ้น
เข้าใจครับ แล้วตัวคุตบะห์เองล่ะครับ ที่ว่าเป็นเข็มทิศ
ค่ะ ตัวคุตบะห์เนี่ยข้อมูลชี้ว่าไม่ใช่แค่การบรรยายธรรมทั่วไปนะคะ แต่เป็นการนำหลักธรรมอิสลามมาเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ให้ข้อคิดข้อเตือนใจที่แบบเอาไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ
แสดงว่าทุกอย่างทำงานร่วมกันหมดเลย ทั้งดูอา
ซูเราะห์คุตบะห์เพื่อสร้างประสบการณ์วันศุกร์ที่มัน ลึกซึ้งขึ้น
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วทีนี้ข้อมูลมีพูดถึงมารยาทในมัสยิดวันศุกร์ด้วย ตรงนี้มันเข้ามาเสริมภาพรวมยังไงครับ
อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะข้อมูลเน้นว่าประโยชน์สูงสุดของการรวมตัวกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อทุกคนช่วยกันรักษามารยาทที่ดีงาม
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น การตั้งใจฟังคุตบะห์อย่างสงบนะคะ ไม่คุยกัน ไม่เล่นมือถือ หรือทำอะไรที่รบกวนสมาธิคนอื่น การพยายามไปมัสยิดแต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้มีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจ หรือการไม่เดินข้ามไหล่คนที่นั่งอยู่ก่อนแล้วอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับ
สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนความเคารพที่เรามีต่อสถานที่ ต่อพี่น้องมุสลิมด้วยกัน แล้วก็ต่อช่วงเวลาสำคัญในการเข้าเฝ้าอัลเลาะห์ด้วย มันทำให้บรรยากาศโดยรวมมันสงบ เอื้อต่อการรับฟัง การใคร่ครวญจริงๆ ค่ะ เหมือนเป็นการฝึกเรื่องการอยู่ร่วมกันในสังคมที่ดีไปในตัวด้วย
ฟังดูนะมันเหมือนเป็นการผสมผสานกันนะครับ ระหว่างการฝึกฝนตัวเอง ขัดเกลาตัวเองผ่านการปฏิบัติส่วนตัว กับการสร้างสังคมที่ดี ผ่านการปฏิบัติต่อคนอื่นในวันสำคัญแบบนี้
แม่นยำเลยค่ะ ข้อมูลที่เราดูนี่คือเชื่อมสองอย่างนี้ชัดเจนเลยศอลาตุลญูมอะฮ์เนี่ยก็เลยเป็นทั้งการฝึกจิตวิญญาณส่วนตัวให้แข็งแรง แล้วก็การเสริมสร้างความสามัคคี ความเป็นระเบียบของชุมชนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นภาพสะท้อนของอิสลามที่ให้ความสำคัญทั้งเรื่องปัจเจก และสังคมควบคู่กันไป
งั้นพอจะสรุปจากข้อมูลตอนนี้ได้ไหมครับว่า หัวใจสำคัญของศอลาตุลญูมอะฮ์ก็คือการยกระดับความเข้าใจในการละหมาด หรือ FAHM AS-SALAH นี่แหละ ผ่านการปฏิบัติที่เฉพาะเจาะจง ทั้งดูอา ซูเราะห์การฟังคุตบะห์แล้วก็ควบคู่ไปกับการแสดงความส่วนหนึ่งของประชาคมผ่านการรักษามารยาท
ใช่เลยค่ะ เป็นความสมดุลที่ สวยงาม แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งมากค่ะ
ครับผมก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายนิดนึงนะครับที่ผุดขึ้นมา คือการที่ผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันด้วยความตั้งใจ เพื่อเป้าหมายทางจิตวิญญาณแบบนี้ ทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับ มันน่าจะส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก หรืออาจจะการใช้ชีวิตของแต่ละคนตลอดทั้งสัปดาห์ที่เหลือ ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจให้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจน่าใคร่ครวญมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ คงต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ครับผม วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ